สวัสดีครับวันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันครับ เป็นเจ้า TOYOTA HILUX VIGO โฟร์ วิล สามพัน ซีซี Off-road สี่คูณสี่ ปี สองพันหก ครับ เรามาเริ่มรายละเอียดกันดีกว่าครับ คันนี้โคมไฟน่าจะเป็นโคมไฟแบบ multi-reflector ครับ สภาพใสเงางามเหมือนใหม่ครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีเดียวกันกับตัวรถครับ และคาดด้วยโครเมียมครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับตรงกันชนด้านล่างครับ และคันนี้ยังมีกันแมลงมาให้นะครับ เป็นของแต่งนะครับ ด้านข้างนะครับจะเห็นว่ามาพร้อมกับโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ครับ และล้อแม็กอลลอยตรงรุ่น อย่างยี่ห้อมิชลินสภาพดีทั้งสี่เส้นนะครับ รุ่นนี้บันไดข้างมีติดตั้งมาให้ เพื่อง่ายและสะดวกเวลาขึ้นลงรถครับ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ กระจกทุกบานติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ คันนี้คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยทั้งสี่บาน สภาพสีรอบคันสวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถสายลุย แต่คันนี้ไม่เคยลุยนะครับผม เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับกระบะท้ายขนาดใหญ่ มือจับเปิดฝาท้ายแบบโครเมียมครับ โลโก้ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุด รุ่นนี้ไฟเบรกดวงที่สามจะติดตั้งอยู่บริเวณฝาท้ายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้า กันชนท้ายเป็นกันชนแบบโครเมียม ของเดิมติดรถจากโรงงานครับ ไฟท้ายยังสีสวยใส ไม่มีแตกร้าว ไม่มีหมองครับ สติกเกอร์สี่คูณสี่ยังอยู่ครบครับ คันนี้กระบะท้ายติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับ รถไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักครับ มาในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้สวยเนียนนะครับ ไม่เคยผ่านการลุย ช่วงล่างยังสะอาดสมบูรณ์ครับ ตามภาพเลยครับมาต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ครับ หรือเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี รหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี ครับผม อัดอากาศด้วยเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ โดยรุ่นของ TOYOTA Vigo Intercooler จะติดตั้งไว้บริเวณด้านบนของเครื่องยนต์นะครับ จึงทำให้ฝากระโปรงมีช่องสำหรับรับอากาศเพื่อมาระบายความร้อนของอินเตอร์คูลเลอร์ครับ สภาพห้องเครื่องยังใสสะอาดแห้งๆนะครับ มาต่อในส่วนของภายในนะครับ ภายในสะอาด clean clean กว้างขวางนั่งสบายครับ คอนโซลจะถูกตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ทำให้รถดูพรีเมียมขึ้นครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยสามก้าน หมุนง่ายจับถนัดมือ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบเข็มนะครับ แบ่งออกเป็นสามช่อง ช่องแรกจะเป็นช่องวัดรอบ ช่องที่สองช่องตรงกลางจะเป็นช่องวัดความเร็ว และช่องที่สามจะเป็นบอกระดับน้ำมันและอุณหภูมิของเครื่องยนต์ครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร โดยประมาณ ถือว่าวิ่งน้อยครับกับรถอายุขนาดนี้ ส่วนระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีด พร้อมด้วยเกียร์ โฟร์วิล นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแบบพาดทางครับ วิทยุท่านจะได้เป็นวิทยุเดิมติดรถจากโรงงานนะครับ ส่วนระบบแอร์จะเป็นแอร์แบบปรับมือหมุนนะครับ สามารถใช้งานง่ายนะครับ เข้าใจได้ง่าย คันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้า สภาพสะอาดมากครับ สะท้อนถึงการดูแลรักษาของเจ้าของเดิมนะครับ ว่าเป็นคนรักรถมากครับ เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายครับ ประตูเปิดได้กว้างขึ้นลงง่ายครับ มีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกที่นั่ง คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ สามารถใช้งานได้เลยครับ สำหรับค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผม รถอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับ หากสนใจจะมีรายละเอียดและเบอร์โทร อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถ และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ